สวัสดี วันนี้เราอยู่ในเกม incredibox Sprunki Game Mod Sprunki Marker Nis คือที่เห็นกับไม่ใช่อะไรนะอ่านไม่ออกค่ะ <laughs> เอาเกมไม่ถูก โอเค ไม่มีกิ๊กเคปข้างใดข้างนั้น โอเคงั้นเข้าไปเลย จึ๊บ ว่าไงดีอะ หัวกลางหัวคอ โอ้โห เสียง กิ๊กคูเพ จึ๊บ ค่อยๆอย่างคล้ายๆเสียงนก แบบธรรมชาติมาก แล้วเนี่ยอะไร โอเค บอกกับขางะเนาะ ดาโปเปิดปิด แค่เปลี่ยนสีนี่วะ โอเค งั้นก่อนให้กลมแป๊บก็รู้ค่ากับไม่มีปัญหา ของแรก ออเรนจ์ ครั้งกับไม่เกิดกอบนะบอกก่อน ไม่มีอนิเมะเนาะโดงดอกไม้ กินกาไปทาน แก๊กกี้ โรงแขวงแล้วก็ น่ากระจุยอะค่ะ ทักเกอร์ โดงเขาวังพังเกี่ยวที่เดียวรก ความว่าโดงเขาวังพังเหมือนกัน เกาแกะไปข้างกับเด็ก ธรรมชาติแข็งแกร่ง มักเด็กกลมพังได้ด้วย ว่านี้เรียกลายเป็นกบปาล์มหรือกงกันแล้วเนี่ย เอาเฟร ดอกไม้ขึ้นปาก ก็แบบ ไปหมดแล้วค่ะแหว่งมาเริ่มค่ะ แล้วนี่ ที่ผูกคุกรักหรือว่าโดงกับไม้รักคะ อ้าวโอ้โหอันนี้ ขึ้นก็สูงเชียวนะเพื่อน ตามกลมผมเชียว ดูดีๆหน่อยโอ้อันนี้เป็นขาบางเลยเนาะ ทำไมเงียบอ่ะ เพื่อนโยโย่ 1 2 3 4 5อ๋อ เสียงอย่างช้า เสียงไม่ต่างกับเคอร์เกอร์ปกติเท่าไหร่มั้ง โอเคงั้นก็ไปยาวเลยเถอะ โอเคต่อไปกระต่าย เอ๊ะ ดอกไม้ขึ้นกลางหัว หรือเปล่า ง่ายกับใช่แหละ อย่างนี้ โอ้โหพระอาทิตย์ กงแหบกา พอกลางกล่องขนาดอย่างเงี้ย แกก็ไม่อยากให้ธรรมชาติมันเติบโต โอเงี้ยก็อย่าส่องเยอะเลยเพื่อน ก็ไม้มันกันข้อแข็ง เกลือเพิ่มไปหมดเลยค่ะ <laughs> โอ้ ตรงครึ่งดอกไม้ครึ่งโค้งเหรอ ทำไมมันกลายไปแค่ อ่ะก็ไม้โอ้โห หน้าตา เป็นก็ไม้ผีสิง ใช่มั่ง กลายพันธุ์ค่ะ สภาพคือกลายพันธุ์แน่นอน พักเถอะโอ้ ตอบ ตัวงอกกับภายใน แต่ตรงนี้เป็นกอสีขาว อันนี้ นี่ก็ฟังคอมพิวเตอร์ไปแล้วค่ะ คอมไม่เหลือเลยค่ะ เพื่อนด้า ต่อไปขึ้นตาข้างหนึ่ง พิงกี้ โอ้โหลงแทงทะลุ โอ้โหเสียงดัง เกมโมเก่งใครเก่ง เหมือนก้มปาม ก้มปามแบบกลายพันธุ์ โอเค เกวิ่ง โอ้ งากะโบไปแล้วค่ะ แกทำไมก็มีลูกตาลูก แขมกลางน่ากลัวเดี๋ยวลูกตาน่ากลัวเลย แกงากระโบไปแล้ว แบ็คเห็ดครึ่งค่ะกับไข่น้ำเห็ดครึ่ง ขนาดแบ็คก็ไม่รอดครับ อ้าวยังเงาเล่ากับเพื่อน แล้วนี่ โอเคกันงงนี่ คุยกัน อยู่ดีมีเสียงตกใจหมด โอ้โห ค่ะ อันนี้มัสลาก็ ไม่เหลือค่ะ แต่ว่าอันนี้คือทำไมกลายเป็นนี้ไม่รู้เขาไม่มีต้นไม้หรืออะไรติดเลย เหมือนน้ำผึ้งเลย ส่วนตรงนี้ หน้ากับสภาพไม่ต่างกับเรดดี้ ส่วนนี้โอ้โหแหวกออกมาเลยค่ะ เป็นเอเลี่ยนเลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เสียงเหมือนกับติดบั๊กอ่ะ อ๋อมีขยับน้อยนึงก็ โอเคมองใครกัน โอเค งั้นเดี๋ยวมีเพลงเนาะ ขึ้นค่าก็ยากด้วยคือยิ่งตัวของเยอะมันยิ่งยากอ่ะ โอเค นี่เสียงประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับอันนี้นะ <laughs> ดูท่าจะตุยกันหมดสภาพ ส่วนไซมอนถือว่ากลายร่างแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปตรง ไบโอพอแล้วกันเนาะ โอเคกลับมาที่ข้อมูลเนาะ คนแรกออเรนจ์ยังมีโอเรนจ์ <laughs> ตัวนี้เป็นโอเรนจ์ที่แปลว่าสีส้มทุกที แต่มันก็คือกันแหละอะ โอเรนจ์สถานะมีชีวิต ดอกไม้เติบโตหลังลูกตาเขาและบึ้มออกมาคงเป็นสภาพนี้ ต่อไปเรดดี้ก็เย่ คือถูกแขวนแล้วก็ปล่อยไว้งั้นคงเป็นนี้ ต่อไป คักเกอร์โดยเพาะขึ้นสนิมเดียวนะ พี่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ สนิมขึ้นตรงไหนปักขยักจริงเหรอ หรือขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปยังข้างล่างด้วยเหรอ <laughs> ยังไง ยังไงอะไรกระบาย โอเคฟัมบอกมีชีวิต คือ เหี่ยวแขวและถูกทิ้งคำว่าเหี่ยวแขวนี่หมายถึงงานหกหูใช่ไหม ก็นะแต่ก็ไม่เชิงถูกทิ้งนะเจ้าของตุยแล้ว เจ้าของไปแล้ว โอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีตรงนี้ด้วยเหรอ <laughs> เป็นกระขามเลย <laughs> เป็นข้าวปาล์ม ว่าไงเลยอ่ะ overgrowth แปลว่าอะไรวะ มันอธิบายคือว่าเงิน ตัวเธอเริ่มยาวขึ้นและใหญ่ขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล จากนั้นก็เริ่มกระหายเลือด เป็นต้นไม้ที่ลงสิงค่ะไม่ใช่อ่ะ <laughs> โอเคต่อไปเกร ตุเย่ ดอกไม้งอกออกมาจากปากเขาคงไม่สามารถหายใจหรือขอความช่วยเหลือได้โอ้ย <laughs> ตายแล้ว ต่อไปก็บัตรเดี๋ยวไม่ชีวิต จริงๆก็กะว่าบูเขาก่อนเสร็จก็เขาเรียกบัตรอะเขาเรียกบัตรแล้วกันนะ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> แม้หัวเขาก็แตกด้วย อันนี้มันแปลว่า ละอองเล็กๆเรียกเป็นเศษผงเนาะ เรียกเศษผงและดอกไม้ แกก็มองเข้าไม่ครัวของเขายังสมบูรณ์ดีแกเขายังหายใจได้ เอิม <laughs> นี่ค่ะ คือรอบก็ไม่ลงกระหมองหรืออะไรแกที่ไม่เสียเลือดมั้งหรอ หรือก็ไม้ดูซับให้ <laughs> โอ้ย ต่อไปก็โหนก กานะตุเย่ เขาถูกเขาวางที่เติบโตภายในซุกรักและลึกไว้คงขยับไม่ได้มั้งอะ แล้วสุดท้ายก็ ตุยค่อยๆตุยไป ไปทำแบบนั้นเลย <laughs> ต่อไปโอ้แหวกตุย ดอกไม้งอกมาจากหัวไปถึงกระหม่อมกงตุย โอเคชัดเจนง่ายดี ส่วนก็ สถานะตุยเหมือนกัน ไม่รอบ เขาถูกปกคลุมด้วยหนามและดอกกุหลาบ มันผลิบานในสมองของเขาและแตกออกมาจากกระโหลกศีรษะโอเค ภาพก็เห็นชัดเจนเนาะ ต่อไปมิสเซอร์กัน <laughs> ก็ฐานะติดเชื้อ การติดเชื้อของเธอคิดว่าหมายถึงมาเลเรียเปล่า น่าจะใช่อะ เขาก็โตขึ้น แต่ก็ <laughs> ตาเขาใหญ่เหมือนยักษ์เลย สรุปคือนางตัวใหญ่ขึ้นแต่กับวาเลเรียติดเชื้อก็เลยติดหรือว่ามาเลเรียติดเชื้อแล้วพระอาทิตย์ติดเชื้อกาม ยังไง กับใบอะไร คือเอากำลังว่ามันแปลยากตรงที่ข้อความมันหาย ต่อไปก็เพิ่ตัวเยสภาพไงก็กวี หัวของเขาเต็มไปด้วยเถาวัลย์และดอกไม้ตรงบึ้มออกมา ก็ไปมิสเตอร์ครีติดเชื้อ เขาวางและพืชพันธุ์รอบรอบรอบเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ พี่เป็นก็ไม้ พี่ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว โอ้ ใจมองที่เหมือนกำปามาก เอากับหัวแปลไม่ค่อยออกอ่ะอันเนี้ยคืออันอื่นกันพอบางคำอันนี้คือแทบไม่ออกเลย คือก็แปลแบบอากูแบบมั่วเกี่ยวกับคือเขาเหมือนก้นขวดวิเศษ แย่เหมือนก็ไม้กินแมลงด้วย <laughs> ก็แปลแบบมั่วๆซั่วๆไปเลยนะ คือมันขาดหายอะ แล้วก็คำงงๆด้วย ไอ้ที่บอกหลุดออกกับเขาเนี่ยคงหมายถึงงอกออกมาเนี่ยสองอันเนี่ย ว่าแกมันติดเชื้อแล้วใครเก้งอ่ะเป็นตัว กำงกเนี่ย ต่อไปทังเงอร์กุเย กิ่งไม้แทงเข้าไปทะลุกาแล้วแตกหน่อออกมาทางป่า กงตุยอย่างที่เห็น วันก็มากรอบตัว ใช้เงินหลบหนีฟังดูไม่ค่อยดีเลย โอเคมิสเตอร์ฟังคอมพิวเตอร์ก็อย่างที่เห็นเขากาย เขาคือเย คอมได้ถูกทิ้งแล้วพังเรียบร้อย ให้ก็ไม้กิน <laughs> ก็ไม้กินคอมพิวเตอร์ <laughs> โอเคเวนด้ามีชีวิต คือเป็นเหมือนโอเรนแต่อาการหนักกว่าและน่ากลัวกว่า ต่อไปจิงกี้จุย เธอถูกเขาวางแทงทะลุและเธอเสียชีวิตทันที เหมือนเธอเป็นคู่กรรมกับโอเรนจริงๆอะไม่คงใดคงหนึ่งก็ต้องตุย หรือไม่ก็ตุยคู่ เหมือนคู่เวรคู่กรรม ไอ้คู่รักคู่นี้ <laughs> ต่อไปเก้วิ่งติดเชื้อ เขาวางเข้าไปครอบงำร่างกายเขาและฉีก หัวเขากงเป็นโบอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นโบแบบเนี้ย แบ็ค คางะทำไมถึงรู้สึกว่ากายเขามีเครื่องหมาย คำถามอะเหมือนไม่แน่ใจ สภาพคือไม่แน่ใจรู้ว่า <laughs> เขามีเห็ดงอกขึ้นมาและเข้ายึดร่างของเขาและ บอกว่า ฆ่าเขาไปแล้วก็ยังมีคำถามอะเหมือนไม่แน่ใจ เหมือนไม่แน่ใจว่าตกลงนางตุยจริงหรือว่านางแค่แกล้งค่ะเหมือนเป็นยังถูกฆ่าตุย <laughs> สภาพอย่างนั้นอะต่อไปมอส มั้ง น่าจะอ่านว่ามอสแหละ มีชีวิต บอกคำกลางจิตใจ เธอต้องดูทุกคนโดยเฉพาะเพื่อนสนิทเธออินบิ ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและถูกฉีกเป็นชิ้น อีดิคือเกาะนี้เอง อ๋อเพราะงั้นก็ที่วางตัวละครใกล้กันมันถึงได้ให้เด็กกาไปมองทีนะ สถานะตุย เขาว่างแกะออกมาจากลูกตาและท้อง ของถูกเปิดออก เออกระดูกข้างๆของเนี้ยกันเนาะ <laughs> เอาสร้างกันเนี่ย เริ่มเยอะ ก็ไป มาก กาสถานะตุยแย่ว ของข้ามกลางจิตใจแล้วเขาก็ ยืนแห้งตายอยู่เนี่ย <laughs> คืออารมณ์ประมาณไหนอะ ประมาณว่าเสียใจมากทำใจไม่ได้จนหัวใจ ไอ้บุยตาย <laughs> หรือไง <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ รู้แค่ว่าเขา ไปทั้งที่ลืมแบบนี้แล้วมักกาดเงาก็ไหลออกจากตาเขา ต่อไป มารีน่าสถานะตุยเหมือนกัน มีสิ่งชีวิต มีสิ่ง โอ้ยยิ้มพังกันแล้ว ที่มีชีวิตใกล้กันเลย กัดกินเธอกับภายใน เธอเป็นเหยื่อของคลื่นใต้น้ำ และกองร่างของเธอลอยไปกับปลาเรียบร้อยค่ะ ลอยตามปลาไปเรียบร้อย ต่อไป เวียเก สถานะตุย ดอกไม้เหมือนกับเป็นชื่อชนิดดอกไม้จึงไม่รู้จัก <laughs> ระเบิดออกมาจากร่างเธอทำให้เธอติดพิษดอกไม้พิษหรอ และฆ่าเธออย่างช้าๆและเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เจ็บปวดที่สุดโอ้ยพวกนี้ทำไมรู้สึกทรมานกว่าเพื่อน โอเค หมดแล้ว คลิปนี้ก็จบเนี่ย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย